สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราก็มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูฟุ้งเหมือนเดิมในหัวข้อวันนี้เราจะเรียนเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การบวกพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ3ามแสนสองหมื่นบวกด้วย8 0ด0 0ื่นเท่ากับ4ี่แสนสแสนลบด้วย8ปดหมเท่ากับ3 000, ามแสนสและสุดท้าย4ี่แสนลบด้วย3ามแสเท่ากับ8ปดหม หรือเราจะดูรูปภาพดังข้างล่างนี้กำหนดให้สามเหลี่ยมห้าเหลี่ยมและวงกลมแทนจำนวนนับแสดงว่าสามเหลี่ยมบวกด้วยห้าเหลี่ยมเท่ากับวงกลมอันนี้คือประโยคสัญ,ญลักษณ์อันแรกนะครับอ,อันแรกให้เราดูอันนี้ก่อนเห็นไหมอันนี้แทนสามเหลี่ยมอ,อันนี้แทนห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยม เัวนนี้แทนวงกลมอ่าประมาณนี้แล้วพอมาดูอันที่2อันที่2วงกลมลบด้วย5เหลี่ยมเท่ากับ3เหลี่ยมวงกลมลบด้วย5เหลี่ยมเท่ากับสเหลี่ยมอันนี้วงกลม4รรมี่เสเห็นไหมวงกลมอยู่ตรงนี้วงกลมลบด้วย5เหลี่ยมก็คืออันนี้5เหลี่ยมห้าเหลี่ยมและมันจะเท่ากับอะไรเท่ากับ3เหลี่ยมนั่นเองเห็นไหมเหมือนกันอันนี้อันที่3ครูเปลี่ยนสีก่อน สีนี้ละกันอันนี้3 3สามเหลี่ยมเท่ากับวงกลมลบห้าเหลี่ยมสามเหลี่ยมอยู่ในสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเราคือสามแสนสองใช่ไหมเอ๊สามแสนสอง,สองมืน่นาสามเหลี่ยมดูอันนี้นะดูอันนี้ก่อนนะเท่ากับวงกลมวงกลมนี้เราคืออะไรครับวงกลมเราคือสี่แสนลบด้วยห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยมเราคืออะไรห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมคือแ0 0 0มอ่าเท่ากันไหมเท่ากันนะครับอันนี้ก็คือสามเหลี่ยมวงกลมแล้วก็ห้าเหลี่ยมต่อมาครูเปลี่ยนสีก่อนสีนี้แล้วกันต่อมาวงกลมลบด้วยสามเหลี่ยมเท่ากับห้าเหลี่ยมวงกลมวงกลมคืออะไรวงกลม วงกลมคือ4ี่แสนลบด้วยสามเหลี่ยมลบด้วยสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมตัวะคืออะไรสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมคือสามแสนสองสามเหลี่ยมเ้วต่ออะไรเท่ากับเท่าไหรเท่ากับห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยมตัวคือแปดหมื่นอ่าเห็นไหมเท่ากันไหมทีนี้เท่ากันไหมต่อมาเรามาดูอันสุดท้ายห้าเหลี่ยมเท่ากับวงกลมลบสามเหลี่ยม 5เหลี่ยมเราคืออะไรห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยมเราคือแปดหมื่นเท่ากับเท่ากับทอะไรเท่ากับวงกลมวงกลมเราคือสี่แสนลบด้วยสมเหลี่ยมสามเหลี่ยมเรคือสามแสนองนั่นเองให้เราจําภาพนี้ไวด้ดีๆนะครับเพราะว่าในเรื่องนี้เราจะได้ใช้เยอะพอสมควรเลยภาพนี้ภาพนี้นะครับภาพนี้ถ้าใครจำไม่ได้ก็เปิดกลับมาดูนะครับ เขากรอบสีส้มเขาบอกว่าผลบวกของจํานวนนับ2จํานวนเมื่อลบด้วยจํานวนใดจํานวนหนึ่งผลลบที่ได้จะเท่ากับจํานวนนั้นอีกจํานวนหนึ่งก็ดังตัวอย่างเมื่อกี้ไปเลยเรามาดูนี้เติมตัวเลขแสดงจํานวนในสี่เหลี่ยมโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบเห็นไหมมันจะมีตัวเลข3ตัวมันจะมี2 5 0 0 0 0ใช่ไหมสองแสนห้าหมื่น กับ7จ็ดแสนห้าหมื่นอ่าแล้วก็มี1ล้านอ่ามี1ล้านอันนี้ครูจะให้แทนให้2องแเป็นสามเหลี่ยมอ่าเป็นสามเหลี่ยมอันนี้เป็นเป็นห้าเหลี่ยมละกันห้าเหลี่ยมตยวนี้เป็นวงกลมเรามาดูข้างบนนี้อันแรกตรงกับอะไรอันแรกสามเหลี่ยมบวกห้าเหลี่ยม สามเหลี่ยมบวกห้าเหลี่ยมเท่ากับเท่าไรเท่ากับวงกลมวงกมลมมันมีค่าเท่าไรมีค่าหนึ่งล้านนั่นเองต่อมาอันนี้เป็นวงกลมวงกลมอยู่นี่วงกลมนีวงกลม,อนนกมสองร้อยห้าเราเป็นสามเหลี่ยมแล้วมันเป็นเครื่องหมายลบวงกลมลบอะไรเราได้สามเหลี่ยมอ่ามีอันนี้เห็นไหมมีอันนี้ใช่ไหมวงกลมลบอะไรลบห้าเหลี่ยมแล้วเท่ากับสามเหลี่ยมห้าเหลี่ยมเราคือเท่าไร 7 5 0 0นั่นเองต่อมาสุดท้ายอันนี้คือวงกลมส่วนนี้คืออะไรคือห้าเหลี่ยมเครื่องหมายเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายลบเรามาดูตารางข้างบนเห็นไหมวงกลมลบลบรูปอะไรเราไม่รู้อ่าเรามาได้ห้าเหลี่ยมนะมันจะเป็นรูปอะไระเป็นรูปนี้เห็นไหมรูปนี้พอดีเลยลบด้วยสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเท่ากับเท่าไร เท่ากับ2 5 0 0 0 0หนั่นเองเรามาดูข้อต่อมาข้อต่อมาทำได้ไหมข้อต่อมาเราก็ลองแทนตัวเลขดูเราให้1,500,000เป็นเป็นอะไรเอ่ยเป็น3ามเหลี่ยมเราให้3,000 0 0 0 0 0,000เป็น5เหลี่ยมนั่นเอง ต่อมามีเลขอะไรอีกมี1ล้านสองแสนเป็นอะไรเป็นวงกลมต่อมาเรามาดูรูปรูปเขาว่าไงรูปสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมลบห้าเหลี่ยมเป็นรูปไหนสามเหลี่ยมลบห้าเหลี่ยมหาดูซิเจอไหมสามเหลี่ยมลบห้าเหลี่ยมอ่ามีหรือเปล่ามีหรือเปล่า สาเหลี่ยมลบห้าเหลี่ยมเราได้วงกลุมนั่นเองเท่าต่อเท่ากับ1นึ่งล้านสอแสนต่อมาข้อห้าห้าตออ่อพระข้อหา 5. ข้อหตอบ1นึ่งล้านสอแสนนั่นเองข้อสุดท้ายต่อทระไดตอบสามแสน อลองดูซิว่าเราบวกถูกหรือเปล่า,าไปข้อต่อไปข้อต่อไปเขาบอกว่าพิจารณาการหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์การบวกกับการลบจังหวัดหนึ่งมีคนไทยอาศัยอยู่7 2 9 1แสนอคนเนี่ยตรงนี้ และคนต่างด้าวอาศัยอยู่จํานวนหนึ่งถ้าจังหวัดนี้มีผู้อาศัยทั้งหมด 7, 4 5 8 3 2คนมีคนต่างด้าวอาศัยอยู่กี่คนเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้เขียนได้ดังนี้นะครับอันแรกเป็นคนไทยอาศัยอยู่สี่เหลี่ยมนี่คืออะไรสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี่คือคนต่างด้าวนั่นเองและตัวเลขน,นี้คืออะไรตัวเลขน,นี้คือ ผู้อาศัยทั้งหมดาจากความสัมพันธ์การบวกกับการลบจะได้ดังนี้นั่นเองก็จะมีสีเหลี่ยมเท่ากับ 4, 7 7 4 5 8 3 2ลบด้วย7 2 7, 2ดรอ่แาแล้วก็มีอีกอันหนึ่งสี่เหลี่ยนเท่ากับ42,900 17เนั่นเองเราเอาสองตัวนี้ลบกันเราจะได้ตัวนี้ซึ่งแสดงว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยคือคนต่างด้าวอาศัยอยู่ทั้งหมด4 2 9 1 7คนนั่นเองตัวอย่างอีกข้อหนึ่งจังหวัดหนึ่งมีผู้อาศัยเป็นคนไทยจำนวนหนึ่งเป็นคนต่างด้าวตอนแรกมีคนไทยเป็นจำนวนหนึ่งอ่ะเราไม่รู้เราก็ให้เป็นสี่เหลี่ยมเราไม่รู้เห็นไหมเป็นคนต่างด้าว หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบหกคนถ้ามีผู้อาศัยอยู่ทั้งหมดผู้อาศัยอยู่ทั้งหมดนะครับทั้งหมดมีผู้อาศัยอยู่ทั้งหมดสองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสามคนมีผู้อาศัยเป็นคนไทยทั้งหมดกี่คนเราไม่รู้ใช่ไหมครับว่าผู้ผู้อาศัยที่เป็นคนไทยมีทั้งหมดกี่คนเราให้เป็นสี่เห,หเหลี่ยมตรงนี้ไว้ก่อนเห็นไหมสี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วเขียนสี่เหลี่ยมบวกกับคนต่างด้าวคนต่างด้าวเราเท่าไรบนคนต่างด้าวดังนี้จะเท่ากับผูอัศใสทั้งหมดก็เท่ากับเท่านี้จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบจะได้สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเราไม่รู้เท่ากับ2575,483ลบด้วย1 8 7่งแเท่ากับเท่าไหร่สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่2 387,900 37นั่นเองดังนั้นผู้อาศัยอยู่ที่เป็นคนไทยเท่ากับเท่าไหร่2,387,937คนนั่นเองอต่อมา,อามาดูตัวอย่างข้อต่อมาถ้า จ็ดแสนอ้ถ้า537,820บวกด้วยสี่เหลี่ยมเท่ากับ8ป4 9 1 5แล้วสี่เหลี่ยมแทนจำนวนใดอ่้เราก็เขียนประโยคสัญ,ญลักษณ์ดังนี้นะครับจากความสัมพันธ์ของการบวกการลบเรามาดูผู้ชายคนนี้เขาบอกไงนี่สามเหลี่ยมห้าเหลี่ยมวงกลมเราได้ใช้อีกแล้วถ้าสามเหลี่ยมบวกกับห้าเหลี่ยมอันนี้แทนสามเหลี่ยม อันนี้แทนห้าเหลี่ยมอ่าแล้วน,นี้แทนวงกลมจะได้จะได้ห้าเหลี่ยมเท่ากับ,บวงกลมลบด้วยสามเหลี่ยมก็จะได้ดังอันนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นวงกลมอันนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมนั่นเองดังนั้นข้อนี้ตอบสามแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบห้านั่นเองเราตรวจสอบคําตอบตัวตัวยังง่ายเราเอาสามแสนนี้ไปบวกกับห้าแสนตรงนี้ อ่าแล้วถ้าเราได้คําตอบนี้พอดีแสดงว่าเราทําถูกนะครับถ้าไม่ได้แสดงว่าเราทําผิดอ่าต้องตรวจสอบคําตอบด้วยนะอ่าเรามาดูดข้อน,นี้กันเลยดีกว่าถ้าสี่เหลี่ยมบวกด้วย1นึ่5ล้านสามแสเท่ากับ3ามล้านสี่แสแล้วสี่เหลี่ยมแทนจํานวนใดอ่า เหมือนกันเลยอันนี้แทนแอนอะไล์แทนสามเหลี่ยมอันนี้แทนห้าเหลี่ยมอันนี้แทนวงกลมเราจะหาสี่เหลี่ยมตัวนี้แล้วก็เอาห้าเหลี่ยมไปลบออกนั่นเองดังนั้นห้าเหลี่ยมตัวนี้เราคืออะไรห้าเหลี่ยมจากสัมพันธ์ความสัมพันธ์การบวกกับการลบจะได้ห้าเหลี่ยมเท่ากับ1นึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนั่นเอง ลบกันแล้วได้เท่าไรลองลบกันดูก่อนนะลบกันแล้วได้2 8, 1 2ล8 8นนนั่นเองดังนะั้นขขอที่ตอบ2ล้าน1นนอ่นแอยเอนั่นเองอตรวจสอบคำตอบเราคำตอบไปตรวจสอบดูที่เราหาได้ช่องสี่เหลี่ยมก็คือตัวนี้นใช่ไหม เราไปบวกกับนี้ตัวนี้บวกกัน1ล้าน3า6แสนเท่ากับเท่าไรเท่ากับเท่ากับอันนี้ไหมลองลองบวกดูซิเท่ากันนะครับเท่ากันครูขเขียนไม่พอนะครูขเขียนตัวใหญ่ถ้าใครจำไม่ได้ก็ามาลองดูรูปนี้ดูรูปแรกที่เราที่ที่ครูพาให้ดู เสร็จแล้วไปทำข้อต่อไปลองทําดูนะครับให้ใช้เครื่องคิดเลขได้นะอันนี้ให้ใช้เครื่องคิดเลขได้เลยใช้ได้เต็มที่เลยลองใช้เครื่องคิดเลขดูลองทําดูก่อนนะครูยังไม่พาทํานะถ้าใครทําเสร็จแล้วถ้าใครยังไม่เสร็จให้หยุดวิดีโอไว้ก่อนถ้าใครทําเสร็จแล้วก็มาดูเฉลยพร้อมกัน วิธีทําจากความสัมพันธ์การบวกและการลบอ่าเขียนไปก่อนเลยจากความสัมพันธ์สััมพนธ์การบวกและการลบจะได้จะได้อะไรสี่เหลี่ยมเท่ากับ900า0 0 0 0 0 24,136ลบด้วย6 3 2 4 2 8ดังนั้นดังนั้น่นน 4, เรียมเท่ากับเท่าไหร่ลบกันแล้วได้เท่าไหร่รบกันแล้วได้2,091,708นั่นเองอัะนนะั้นเข้านี้ตอบ2,091,708นั่นเองอ ก็จะประมาณนี้ข้อ2ข้อ3ลองทำดูซิข้อ2ข้อ3าทำได้ไหมครูเขียนก่อนนะจากความสัมพันธ์สัมพันธ์การบวกและการลบจะได้ สีเหลี่ยมเท่ากับเท่าไรสี่เหลี่ยมเท่ากับ6กล้าน4ี่แสลบด้วยอะไรลบด้วย3ามสล้านหนึ่งแสลบกันแล้วสี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไรดังนั้นดังนั้นสี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าดลบกันแล้วได้3,355,437นนั่นเองโอเคครตอบลงไป สามล้านสามแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดนั่นเองอข้อที่สามข้อที่สามก็เ,เขียนลงไปเลยจากความสัมพันธ์สัมพันธ์การบวกและการลบจะได้ สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าสี่เหลี่ยม9 3 5า6 5ลบด้วย1 2ึ5 8 2 7ดังนั้นสี่เหลี่ยมเท่ากับเทะายสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าแปดแสนเ,สเ,เก้าพันเก้ร้อยสามดังีดังนั้นสี่เหลี่ยมต่อ8ป0 0 0นเก้า 938นั่นเองอ่าเรามาดูน,นี้มันมีความหมายเหมือนกันเลยอ่าลองดูใหซีข้อนี้แล้ได้คำตอบท่าใดอันนี้ลองทำดูนะครูไม่เฉลยนะอันนี้อ่าอ่าอยู่วิดีโอไว้ก่อนถ้าใครยังจดย์ไม่เสร็จเราลองทำดูก่อนนะครับทำกับข้อข้างล่างนี้ข้อของผู้ชายคนนี้ ข้อนี้เราจะตอบตอบสี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่ข้อนี้ลองทําดูถ้าใครทําเสร็จแล้วเรามาทําหน้าต่อไปกันเลยดีกว่าตรวจสอบความเข้าใจสแสดงหาวิธีสแสดงหาวิธีจํานวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมโดยใช้เครื่องคิดเลขเราใช้เครื่องคิดเลขได้นะอลองทําดูอยู่ว,ยวิดีโอไว้แล้วลองทําดูก่อน ข้อหนึ่งถ้าใครทำเสร็จแล้วมาดูวิเฉลยการวิธีทำเดี๋ยวครูทําให้ดูก่อนนะข้อหนึ่งจากความสัมพันธ์การบวกและการลบความสัมพันธ์การบวกและการลบจะได้สี่เหลี่ยมทักกับพลายสี่เหลี่ยม 7 8 9 3 7 7ลบด้วย7,24,362ดังนั้นสี่เหลี่ยมเท่ากับอะไรสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเท่ากับ65,015นั่นเองตอบสี่เหลี่ยมแทน6กนั่นเองอา ก็ประมาณนี้ลองทำข้อ 2, 3, 4ดูข้อ2วิธีทำเขียนบายอันนี้ครูจะย่อเลยนะจากความสัมพันธ์การบวกและการลบจะได้จะได้ซีเลี่ยมเท่ากับพละายซีเ่เหลี่ยม,ม8,59689ลบด้วย632,168 ดังนั้นสี่เหลี่ยมเท่ากับท่ารสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเท่ากับ2,27521นั่นเอง à, ตอบตอบสี่เหลีย 10, 20, 20, 7, หล่ยมแทน2,27521นันั่นเอง ข,ข้อ3ข้อ3เขาว่างไงข้อ3มาเขียนไปวิธีทำวิธีทำความสัมพันธ์การบวกและการลบอันนี้ครูย่อนะนักเรียนเขียนเอานะจะได้จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่สี่เหลี่ยมเท่ากับ45ล้าน2องแสนลบด้วย6กล้านแปดแสน 364นั่นเองอ่อาดังนั้นดังนั้นสี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไรสี่เหลี่ยมเท่ากับ38ล้าน4 3 7 5 6ตอบตอบตอบสี่เหลี่ยมแทนแทนไรแทน38ล้าน4 3 7 756นั่นเองข้อ C ขอ้ขอ4วิธีทำาจากความสัมพันธ์การบวกและการลบจะได้จะได้เท่าไรสี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไลห้่นเจ็ดพันอยห้าสิบแปลบด้วย3ามแสนหดังนั้น สีเหลี่ยมเท่ากับเท่าไรสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเท่ากับ2อ2ล้านสองแสนั่นเองตอบตอบสี่เหลี่ยมแทน2อ2ล้าน2องสนสองนั่นเอง ต่อมาเรามาดูสิ่งที่ได้เรียนรู้สิ่งที่ได้เรียนรู้เราเรียนรู้อะไรบ้างเขาบอกว่าจากสี่เหลี่ยมบวกด้วย2อ6 0 0 0เท่ากับ1นึ่งล้านสามแสนห้สี่เหลี่ยมแทนจํานวนใดและมีวิธีหาอย่างไรขั้นตอแนแรกเราก็บอกว่าใช้ความสัมพันธ์สัมพันธ์นะสัมพันธ์การบวก และการลบจากจากโจทย์นะครับจากโจทย์บวกด้วยนี้เขียนลงไปเลยเขียนโจทย์ลงไปเลยจะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ1,350,000ลบด้วยอะไรลบด้วย2,56,000ดังนั้น สีเหลี่ยมเท่ากับเท่าไรสี่เหลี่ยมเท่ากับ 1, 4, 1 4, นึ่งล้านเ0้0แสนสี่พัน่นเั่นเองดังนั้นตอบเท่าไหร่ตอบสี่เหลี่ยมแทนหนึ่งล้านเกพันอ่าเนี่ยคำตอบสำหรับคณิตศาสตร์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ